ต่อไปเราก็จะมาประกอบที่เหยียบสำหรับปั่นอีกด้านหนึ่งครับเป็นด้านขวานะครับเราก็ทำเหมือนเมื่อสักครู่นะครับคลายน็อตตัวเมียออกนะครับ แล้วก็เอาแหวนรองสปริงออกนะครับ ให้เหลือบูชไว้ทั้งสองตัวนะครับแล้วก็ เอาที่เหยียบใส่ลงไปกับบันไดปั่น โดยวิธีการหมุนก็คือแต่ข้างขวานะครับตรงนี้จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหรือหมุนไปด้านหน้าของตัวเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ จะสลับกันนะครับอันนี้ด้านขวาจะหมุนตามเข็มส่วนด้านซ้ายจะหมุนทวนเข็มนะครับ แล้วก็ใช้ประแจในการช่วยด้วยก็ได้นะครับ โดยที่วิธีการใส่ตัวนี้ก็ยังไม่ต้องขันแน่นเช่นเดิมนะครับหลวมๆไว้ก่อน ให้ตัวบูชหลวมๆไว้ให้เพื่อที่สามารถประกอบขั้นตอนต่อไปได้นะครับแล้วก็ใช้แหวนรองสปริงเมื่อสักครู่ที่คลายออกใส่เข้าไปแล้วก็ตามด้วยน็อตตัวเมียนะครับ โดยที่น็อตตัวเมียเราจะหมุนทวนเข็มนะครับสำหรับด้านขวานะครับ พอได้แล้วเราก็เสร็จขั้นตอนการประกอบที่เหยียบสำหรับปั่นนะครับ